วันนี้เรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กสายพกพาสายหรูหราจากแบรนด์ Acer นะครับในรุ่น Swift Go 14 AI AMD นะครับไอ้ Swift Go เนี่ยแน่นอนนะครับถ้าคุณเห็นชื่อ Swift มันก็พอรู้อยู่แล้วนะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่ยกไปไหนพกพาไปไหนไม่อายใคร เอาไปวางในห้องประชุมแล้ว มันก็จะดูหรูหราดูมีความเป็นภูมิฐานนะครับไอ้ตัวนี้ที่ชื่อว่า Go 14 AI AMD เนี่ยหมายความว่าไง AI ก็คือมันจะเป็นโน้ตบุ๊กผ่านมาตรฐาน Copilot+ AI PC ของทาง Microsoft และผ่านได้ยังไง ผ่านเพราะว่ามีโปรเซสเซอร์ AMD Ryzen AI 7 350 ที่มีพลังการประมวลผลด้าน AI ที่ 50 TOPS นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าคุณสามารถใช้ฟีเจอร์พวก Copilot Plus อะไรต่างๆ ได้เลย หรือว่าถ้าคุณแบบว่าอยากจะไป Gen AI งานอะไรที่มันไม่หนักมากถึงขั้นที่ต้องการใช้ GPU แยกนะ ไอตัวนี้มันก็มี NPU ภายในที่พอตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะครับ โดยรวมแล้วการใช้งานเป็นไง เดี๋ยวว่ากันฮะ อย่างแรกเรามาดูรหัสชื่อรุ่นของเขาก่อนนะครับ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยรหัสก็คือ SFG14-64-R9Q4 สีเป็น Sparkly Silver นะครับ ก็จะเป็นราคาที่ประมาณ 33,990 หรือว่า 34,000 บาทบวกลบนะฮะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยที่บอกเป็น Sparkly Silver เนี่ยมันก็คือสีเงินจริงๆ แต่ว่ามันเป็นเงินที่ดูแล้วเป็น metallic ครับประมาณเป็นอลูมิเนียมเวลาคุณสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยมันดูหรูหรา และด้านหลังเนี่ยเขาก็มีดีไซน์ใหม่เป็นดีไซน์ที่มีการยิงเลเซอร์มา Acer Swift ตรงนี้ก็ดูสวยงาม แล้วก็ทำให้ product เนี่ยดูมีราคามากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามฮะเวลาคุณจับเนี่ยมันก็จะมีรอยนิ้วมือขึ้นได้ง่ายเหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่าถ้าคุณแบบเช็ด มันก็ทำความสะอาดออกมาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ผมแนะนำนะว่าเป็นพวกผ้าไมโครไฟเบอร์ชุบน้ำอะไรเงี้ยจะดูดีกว่านะครับ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กที่มันหรูอย่างเงี้ยแล้วคุณแบบมือมีเหงื่อเงาๆอย่างผมเยอะๆเนี่ยฮะแล้วไปจับบ่อยๆ แล้วไม่เช็ดเลย มันก็จะดู cheap ลงนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าคุณใช้โน้ตบุ๊กในงบประมาณแบบนี้ก็ดูแลมันให้สมราคาหน่อยละกันนะครับ การพกพาเป็นยังไงครับ ตัวนี้น้ำหนักที่ประมาณ 1.3 กิโลกรัมนะครับแบบพกพาชิวๆอ่ะคือไม่ได้มีโหลดอะไรในกระเป๋าเลยเหมือนแบบประมาณว่าคุณพกแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งหนักกว่านั้นสักนิดหน่อยนะครับก็ไม่ใช่อะไรที่ต้องซีเรียสมาก ส่วนขนาดความหนาอะไรต่างๆของเขาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่คุณดูดิหนากว่าช่อง USB แค่นิดเดียว แต่ก็ยังคงสามารถใส่ USB A และ HDMI แบบเต็มขนาดไปได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาอ้ามาง้างอะไรเหมือนพวกโน้ตบุ๊กที่บางจนแบบว่าเน้นบางเพียงเดียว เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้มันเน้นแบบว่าเบาด้วยแต่ความหนาเนี่ยยังถือว่าพกพาได้จริงโดยที่ไม่ต้องลำบากเรื่องความหนา แล้วก็ไม่ต้องลำบากในเรื่องของการง้างพอร์ตครับต่อมามาดูบานพับกันนะครับ สมัยนี้เขาพัฒนาขึ้นเยอะนะครับ สามารถเปิดมือเดียวได้แล้วก็พับสุดตรงบริเวณนี้เลยนะครับอยู่บ้านก็สามารถนั่งชันเข่าเล่นบนโซฟาได้ หรือว่าอยู่ในรถบานพับมันไหวไหมอันนี้โอเคนะครับเท่าที่ลองดูนะ ถ้าเป็นถนนปกติเนี่ยมันก็สามารถใช้ได้ไม่มึนหัว เพราะว่าจอเนี่ยมันไม่ได้ยุบยับยุบยับขึ้นลูกระนาดถ้าไม่กระแทกแรงมันก็น่าจะไม่ได้ขยับอะไรนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าเป็นแถวๆบ้านผมแบบพระราม2พระราม3อะไรนี้ก็ อาจจะมึนหัวได้เหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับแล็ปท็อปอะไรหรอกนะมาดูด้านหน้ากันนะครับ จะเห็นว่าอันนี้มันเป็นจอขนาด 14 นิ้วนะครับ ก็แน่นอนนะว่าชื่อ Swift Go 14 ก็ต้องเป็นจอขนาด 14 นิ้วนะครับ โดยที่อันนี้มันเป็นจอแบบว่า 16:10 เป็นสเกลใหม่ การทำงานอะไรต่างๆ พื้นที่ Screen Real Estate มันจะมากขึ้น ในขณะที่ resolution ตัวนี้นะครับ มันก็เป็น 2880คูณ1800 หรือว่าถ้าจะเรียกเป็นภาษาการตลาดก็ 2.8K นะครับ มี refresh rate ที่ 90 Hz เพราะฉะนั้นแล้วการใช้งานอะไรต่างๆ มันก็จะลื่นไหลกว่า 60 Hz แน่นอนนะครับ เวลาคุณแบบมาขยับเมาส์เนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นเกมเสมอไปนะ แค่คุณแบบใช้งานเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็น่าจะพอรู้แล้วว่ามันแบบรู้สึกมีความลื่นมากกว่าจอทั่วไป ในขณะที่เรื่องสีเนี่ยตัวนี้รองรับขอบเขต DCI-P3 ที่ 100% นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเอาไปทำงานรูปภาพอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ พวกขอบเขตสีสมัยใหม่มันใช้ได้นะครับ ก็มายังไงเพราะว่ามันเป็นจอ OLED นะครับ จอ OLED เนี่ยแน่นอนว่ามันสามารถทำขอบเขตสีได้กว้าง แล้วก็ในเรื่องของ contrast ก็จัดว่าดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าดำของ OLED มันคือดำมันไม่ใช่เทาพวกจอ LCD นะครับ ตัวนี้เรื่องแสงสะท้อนเป็นยังไงนะครับ มันเป็นจอเงาอะนะ มันให้ความรู้สึกเหมือนกระจกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ไอการที่คุณมองเนี่ยมันจะรู้สึกว่าภาพมันสวยกว่าพวกจอด้านนะ แล้วมันจะดูเคลียร์ดูใสกว่า แต่ก็ตามถ้าคุณเจอเนี่ยไอแสงสะท้อนเข้าไปเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามี glare ที่ขึ้นมาเยอะนะครับ ดีกว่าสมัยก่อนนะ สมัยก่อนเนี่ยถ้าคุณเห็นจอกระจกเนี่ยแล้วไปเจอแสงแบบ outdoor อะไรเงี้ยน่าจะใช้งานยาก เดี๋ยวนี้มันก็มี anti glare ที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณซีเรียสเรื่องแสงสะท้อนหรือว่าการใช้ outdoor มีหลอดไฟตกกระทบเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ได้บ้างเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาลองความสว่างสูงสุดนะครับว่าทำได้ประมาณไหนนะครับ ก็เร่งได้อย่างนี้นะครับ จัดว่าสู้แสงสตูดิโอได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้คุณเจอ glare แล้วคุณเร่งแสงสู้เนี่ย มันก็ยังพอทำงานได้ฮะกรอบรอบๆจอเนี่ยมันเป็นกรอบแบบว่าแนวพลาสติกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความหรูหราเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้หรูเท่าพวกจอที่มันเป็นกระจกทั้งบาน แต่อันเนี้ยผมว่ามันใช้งานได้ดีกว่า เพราะว่าเวลาคุณจับเนี่ยมันก็จะทำให้แบบรอยนิ้วมือ หรือว่าคราบขี้มือคราบไขมันเนี่ยไม่ได้ขึ้นตรงตัว Product ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอยู่จุดหนึ่งที่โดนอยู่ดีนะก็คือบริเวณกล้องตรงนี้นะ เพราะไอ้กล้องอันเนี้ยมันเป็นกระจกทั้งแผงเลยนะครับ และกระจกอันนี้แน่นอนนะครับว่ามันก็จะมีกล้องคุณภาพสูงในแบบ 1440p อยู่นะครับ ก็ประมาณว่ามันเป็นกล้องที่ดีกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปฮะ เดี๋ยวมาลองกันนะครับว่ามันใช้งานเป็นยังไง แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ามี privacy shutter ด้วย เวลาคุณเปิดปิดเนี่ยคุณก็สามารถลากสวิตช์ตรงนี้ได้เลย ปิดแล้วก็จะเห็นเป็นตุ่มสีแดงๆขึ้นมาป้องกันกล้องลั่น เพราะว่าถ้ามันลั่นมันก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดีครับ
โอเค เรามาดูที่ตัวกล้องกันนะครับ อันนี้เป็น 1440p มันก็คือ 1440p จริงนะในเรื่อง resolution ความชัดอะไรต่างๆทำได้ดีนะครับ แต่มันก็ชัดจนผมโมโหอ่ะ สิวมันดูดีจังเลยนะครับอ่ะก็ชัดเกินนะฮะ พูดง่ายๆนะครับ ก็มันเหมาะสมแต่ว่าอาจจะมีเรื่อง dynamic range อยู่นิดนึงที่จะต้องแก้ไขคุณดูถ้าผมขยับไปขยับมาเนี่ยมันก็จะมีการวูบวาบบ้างเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานเนี่ยผมแนะนำว่าใช้ในห้องที่แสงไฟนิ่งๆนะครับ และระยะประมาณไหน โอเค ดูนะ นี่ 1 ช่วงแขนก็กว้างประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณถอยไปนิดนึงเนี่ยผมว่าประชุม 3 คนถือว่าทำได้อยู่นะครับ เพียงแค่ว่าคุณต้องให้โต๊ะมันนิ่งนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่กล้องพวกนี้ไม่มีการสั่นคุณก็จะเห็นว่ามันแบบยิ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 บนิดหน่อยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูพวกฟิลเตอร์กันบ้างนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างนะอันนี้มันเป็นพวกตัวใช้ NPU เขาเนี่ยมาประมวลผลเพื่อทำให้หน้าเราเนียนหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นไม่ได้เปิดฟิลเตอร์อะไรนะครับ แต่ถ้าเราเปิดฟิลเตอร์ให้มันคมชัดมากขึ้น นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันคมชัดเกินไป ซึ่งผมไม่โอเคนะครับ มันทำให้เนี่ยหน้าผมดูเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ โอเค เปลี่ยนจากคมชัดเป็นหน้าเนียนบ้างฮะเดี๋ยวกลับไปธรรมดาก่อนจะได้เห็นภาพ อันนี้ธรรมดานะครับ เปลี่ยนเป็นหน้าเนียนนะครับ ใส่ Big Eye ผมด้วยเหรอ นี่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครคิดว่าเดิมๆมันคมไปก็ลองเปลี่ยนมาใช้อันนี้ดูก็ได้ครับ มันเป็นเหมือนแบบว่าการใช้ NPU ภายในเนี่ยมาประมวลผลสดๆ
อ๋อและลืมบอกไปนะครับว่าไอ้กล้องตัวนี้มันมี IR camera built in มาด้วย ถ้าแอปไหนต้องการใช้ในด้านความปลอดภัยอะไรก็แล้วแต่นะครับมันให้มาด้วยนะครับ ลงมาด้านล่างกันนะครับ จะเห็นว่าตรงบริเวณนี้มันจะมีจุดสำหรับการระบายความร้อนอยู่นะครับ เป็นเหมือนแผงเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ตรงบริเวณนี้เพราะฝั่งนี้มันให้มาเพื่อความสวยงาม แต่ว่ามันมีพลาสติกร่องด้านในปิดอยู่นะครับ เวลาทำงานเนี่ยลมร้อนออกไหม ถ้าสมมุติว่าคุณโหลดหนักๆ มันก็มีออกมาตามช่องนี้ และเสียงมันก็มีบ้าง ไม่ได้เหมือน gaming โน้ตบุ๊กนะครับ แต่มันก็แบบ เบาๆประมาณนั้น ยังไม่ได้น่ารำคาญอะไรแต่อย่างใด เหมือนกับโน้ตบุ๊กที่ไหนไลท์ใน range นี้นั่นแหละฮะ ลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นว่ามีโลโก้ Acer อยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ และผิว texture ของเขาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆข้างหลัง แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบโลหะ 100% อะไรอย่างนั้นแล้วนะครับ อันนี้จะดูเป็นพลาสติกมากกว่า เวลาจับอะไรต่างๆ มันจะได้ไม่โดนไฟดูดด้วยนะครับ อาจจะไม่พรีเมียมเท่าไหร่ แต่ว่าการใช้งานจริงผมว่าพวกนี้มันรู้สึกดีกว่านะครับ คีย์บอร์ดนะฮะเป็นสีดำทั้งหมด แล้วก็มีไฟ LED backlit ที่เป็นสีขาวเข้ามา โดยที่ LED backlit เนี่ยสามารถคมชัดได้ทั้งไทยและอังกฤษ เวลาใช้ที่มืดเนี่ยก็รู้สึกว่ามันโอเค ไม่ได้ทิ่มตา แต่ว่าก็ไม่ได้เรียกร้องความสนใจเหมือนพวกโน้ตบุ๊ก gaming แต่อย่างใดนะครับ อื่นๆเห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีไอ้ปุ่ม power ตรงนี้ที่ combo เป็นตัว fingerprint scan เข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่าเดิมๆคุณต้องเข้าไปตั้งค่ามันในส่วนของpassword อะไรต่างๆก่อนเนาะ แล้วก็ด้านข้างมี A ตรงนี้ไอ้ตัว A เนี่ยมันก็เป็นตัว Acer Sense นะครับ เหมือนประมาณว่าเป็น Nitro Sense ของฝั่ง Gaming แต่อันนี้มันก็เป็นเหมือน utility ของตัวเครื่อง เวลาคุณกดขึ้นมาคุณก็สามารถไปตั้งค่า optimize อะไรต่างๆได้นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะให้แบตเนี่ยมันชาร์จถึง 80 หรือว่าชาร์จถึง 100 เลย โดยถ้าเป็นคนทั่วไปไม่ได้ต้องการใช้แบตทั้งวันจริง ผมว่า 80 ดีกว่า เพราะว่ามันจะทำให้แบตเนี่ยอายุลิเธียมหรือว่าไอ้ต่างๆของเขาเนี่ยมันใช้งานได้ยาวนานมากกว่าไม่เสื่อมเร็วว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ นี่แค่แนะนำเฉยๆนะ ลงมาด้านล่างนะครับจะเห็นว่า คีย์บอร์ดอื่นเนี่ยมันก็จะมีปุ่มของ Copilot Plus อยู่นะครับ เวลาคุณกดเนี่ยมันก็จะเป็นการเรียก Copilot ขึ้นมาตามมาตรฐานของพวก Copilot Plus AI PC รุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ปุ่มลูกศรซ้ายขวาขึ้นลงอันนี้ขอติหนึ่งผมชอบแบบว่าให้มันขนาดเท่ากันมากกว่า เพราะว่าอันนี้บางทีกดขึ้นลงเนี่ยมันก็อาจจะไปลั่นโดนปุ่มอื่นได้บ้างเหมือนกัน feeling การใช้งานเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่า ในระดับที่โอเคนะ มี tactile response อยู่ปานกลาง แล้วก็การกดเนี่ยตำแหน่งการลงน้ำหนัก ต่อให้คุณแบบเป็นกอริลลาแบบ มันก็ยังคงสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่เมื่อยนิ้วแต่อย่างใดก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กประเภทนี้ไอ้พวกโน้ตบุ๊กที่แบบราคาสูงขึ้นมาหน่อย แต่ว่าอาจจะไม่เน้นความคุ้มค่ามากอย่างตระกูล Swift เนี่ยมันก็จะให้ไอ้พวกเนี้ยที่มันดีกว่าโน้ตบุ๊กราคาประหยัดก็คือ feeling การใช้งาน feeling การพิมพ์ที่คุณไม่สามารถหาได้ในโน้ตบุ๊กที่ราคาถูกกว่านี้นะครับดีไม่ดียังไงแนะนำให้ไปลองตัวจริงนะครับมันมีราคาสูงมันก็ต้องมีเหตุผลแหละใช่ไหมฮะลงมาด้านล่างนะครับจะเห็นว่ามี trackpad อยู่นะครับ trackpad ก็ขนาดใหญ่ขึ้นมาตามยุคสมัยนะครับแล้วก็จะมีไอ้ไฟตรงนี้แสดงสถานะนะครับว่าถ้ามีงานประมวลผล AI ต่างๆ มันก็จะแบบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บขึ้นมานะครับเหมือนเป็นความสวยงามมากกว่าจริงก็อาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรมากมายนะครับ feeling การใช้งานเป็นยังไง ก็ ลากได้ลื่นไหลดีครับ เพราะว่าเป็น trackpad แบบกระจกนะครับ และการกดเนี่ยคุณก็สามารถกดได้ถึงตรงบริเวณนี้ประมาณแบบเศษ3ส่วน4ของครึ่งล่างนะครับ ถ้าเกินมาตรงนี้มันจะเริ่มแข็งๆแล้ว แต่โดยรวมยังไงฮะด้วยความที่ขนาดมันใหญ่เนี่ยคุณก็ยังคงสามารถแบบว่าใช้นิ้วเดียวลากและกดได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องมาแบบชี้ลากโป้งกดแต่อย่างใด แต่ก็แล้วแต่ความถนัดแต่ละคนไปครับ แต่ถ้าให้ตินิดนึงนะครับ ก็คงจะเป็นในเรื่องของสติ๊กเกอร์ที่ตามรสนิยมผมนะ ไม่รู้แต่ละคนคิดยังไงนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเยอะไปหน่อยนะครับโน้ตบุ๊กที่มันพรีเมียมอย่างเงี้ยไม่ต้องโฆษณาก็ได้ มันควรจะดีหมดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้พวก Display HDR 500 True Black เนี่ยมันมีมาตรฐานแต่ไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าเขาแปะมามันดูเยอะครับ มีทั้งโลโก้ processor กราฟิก แล้วก็ 3 hour service HDR แล้วก็สเปคอื่นของตัวเครื่อง ซึ่งถ้าคุณไม่ชอบผมแนะนำว่ามาถึงแกะเลยนะครับ อย่าปล่อยไปสักพัก เพราะว่าถ้าสมมติว่าตัวเครื่องเนี่ยมันได้ความสกปรกไปแล้ว ถ้ามาแกะทีหลังมันจะด่างจุดนั้นไงมาดู I/O กันต่อนะครับ ด้านข้างฝั่งซ้ายมือของเรานะ อันนี้จะมี HDMI 2.1 ก็ต่อพวกจอ resolution สูง refresh rate สูงได้นะครับ แล้วก็มี USB 3.2 เป็น Type A นะ แล้วก็เป็นสีฟ้าพร้อมกับโลโก้ชาร์จแบตนั่นแปลว่าถ้าคุณปิดเครื่องอยู่เนี่ยคุณสามารถเสียบมือถือมาชาร์จจากตัวมันเองได้ โดยที่ไม่ต้องเปิดอะไรขึ้นมาแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ฮะเป็น USB-C 2 ช่อง ซึ่งเป็นมาตรฐาน USB 4 นะครับ ก็รองรับพวก docking อะไรต่างๆ ที่มันมีความเร็วสูงได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ชาร์จเข้าผ่านช่องนี้นะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้ไม่ได้มี DC in นะครับ พวกอะแดปเตอร์อะไรต่างๆ ให้มาก็เป็น USB-C หมดแล้วนะครับ สามารถเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับมี USB Type A อีกหนึ่งช่องนะครับ เป็นเหมือนฝั่งซ้ายเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละฮะย้ายมาอยู่ฝั่งขวาโดดๆหนึ่งอัน แล้วก็จะมีช่องเป็นหูฟังไมโครโฟน combo 3.5 กับไฟสถานะต่างๆนะครับ อันนี้โดยรวมก็ถือว่าให้มาโอเคนะสำหรับโน้ตบุ๊กที่เป็นไซส์นี้ ถ้าให้ผมคอมเมนต์ผมอยากได้เพิ่มคือ SD card reader แบบ full size เพราะว่าตัวเครื่องมันก็มีพื้นที่ให้พอใส่ได้อยู่นะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ให้มาคุณก็ต้องไปหาอะแดปเตอร์มาใช้เองและอีกอย่างนึงก็คืออยากได้ Type C 1 ช่องจากฝั่งนี้ย้ายมาไว้ฝั่งนี้จะดีกว่า เพราะว่ามันก็อย่างน้อยคุณจะชาร์จฝั่งไหนก็ได้ไงซ้ายกับขวาแต่อันเนี้ยต่อให้มีมา 2 ช่อง แต่มันวางอยู่ข้างๆกันไงส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีช่องสำหรับการดูดอากาศอยู่นะฮะแล้วก็จะมีตัวลำโพงอยู่ตรงซ้ายขวาตรงบริเวณนี้นะครับเวลาวางเนี่ยเสียงมันจะชิ่งลงโต๊ะแล้วก็ยิงขึ้นมานะไม่ได้อยู่ใต้อย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันมี องศาแบบเหมือนยังไงเดียให้ออกมาด้านนี้ด้วยนะครับ คุณภาพเสียงก็body มันเล็กนะฮะ ก็เลยไปหวังเรื่องเบสต่างๆ ไม่ได้เสียงสูงเสียงกลางพอมีแต่ว่าเบสยังไม่มีฮะมาส่องสเปคกันต่อนะครับ ตัวนี้เป็น AMD Ryzen AI 7 350 เป็น codename Kraken Point 4 นาโนเมตรนะครับ โดยที่มีจำนวน core แบบ 4 performance core แล้วก็ 4 efficient core ก็คือแบบเออจริงๆ มันก็ไม่ใช่ efficient เท่าไหร่หรอกเป็น core ใหญ่กับ core เล็กแล้วกันฮะ รวมเป็น 8 core thread ที่ 16 thread นะครับ L3 cache 16 meg นะครับ โดยที่ไอ้สเปคของเขาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็มีตัวเป็น AI engine นะครับ เป็น NPU ของเขาอยู่ที่ 50 TOPS ไอ้ 50 TOPS ตรงนี้มันผ่านมาตรฐานของ Copilot Plus PC อยู่แล้ว คุณก็สามารถใช้พวกฟีเจอร์ต่างๆ จาก Microsoft ได้ จะเป็นพวก Recall หรือว่าอื่นๆ จากทาง Copilot ที่ในอนาคตเนี่ยเขาจะมีอัปเดตอะไรเข้ามาตัวนี้มันก็รองรับเนี่ยฮะถึงบอกนะครับว่าถ้าคุณอยากจะได้โน้ตบุ๊กที่ใช้ Windows 11 ของทาง Microsoft ด้วยมาตรฐาน AI ได้เต็มที่เนี่ยก็ต้องไปดูพวกไอ้สติ๊กเกอร์ Copilot Plus นะครับว่ามันเข้าไหม ถ้ามันเข้าก็น่าจะได้อัปเดตฟีเจอร์ AI ไปอีกยาวนะครับ แล้วก็ในเครื่องเขาเองมันก็มีแอปของทาง Acer ให้มาด้วยนะครับ แต่ณเวลานี้ผมรู้สึกว่าการใช้งานอะไรต่างๆ มันยังรู้สึกยาก เอาเป็นว่าถ้าคุณซื้อโน้ตบุ๊ก AI เนี่ย คุณมองฟีเจอร์ Microsoft เป็นหลักไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ ส่วน Memory หรือว่า RAM นะครับ ก็ LPDDR5 ขนาด 16 กิกนะครับ เป็นแบบว่าบนบอร์ดเขานะ ไม่ได้ออกแบบมาให้สำหรับการอัปเกรดเพิ่มเติมแต่อย่างใด ก็ตามสไตล์ของพวกโน้ตบุ๊ก Thin and Light ฮะ 16 กิกถือว่าเพียงพอนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไป แล้วก็การใช้งาน AI แบบ basic basic นะ ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าโห advanced advanced เนี่ยยังไงคุณก็คงมองโน้ตบุ๊กที่มันเป็นแบบ thin and light อย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของกราฟิกนะครับ มันก็จะมี AMD Radeon 860M Graphic เป็น on CPU ให้มา สามารถเล่นเกมได้ไหม ผมแนะนำว่า Full HD ปรับต่ำพอได้นะครับ แต่ถ้าเกินกว่านั้นก็ยังคงไม่แนะนำอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊กแบบว่า thin and light เนี่ยต่อให้มันเล่นได้ มันก็ไม่ได้หมายความว่าควรจะเล่น เพราะว่ายังไงก็ตามการระบายความร้อนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนในพวกโน้ตบุ๊ก gaming ที่ออกแบบมาให้แบบอึดถึกทนสามารถรักษาการระบายความร้อนได้ยาวนานนะพวกนี้ประมาณว่า short burst เนี่ยพอได้แต่ว่าเล่นนานๆยังไงก็ต้อง gaming โน้ตบุ๊กครับ มาดูการทดสอบบ้างนะครับ จะมีอยู่หลายส่วนเลยนะฮะ อันแรกเป็น Geekbench 6.4.0 นะครับ คะแนน Single Core ของ CPU เนี่ย 2,829 แล้วก็ Multi Core ที่ 12,529 นะครับ ต่อมาเป็น OpenCL นะครับ 24,142 นะครับ ก็จะเป็นพวกกราฟิกอะไรต่างๆเข้ามาแล้วเนาะ Vulkan 34,791 นะครับ แล้วก็ในส่วน Geekbench AI ฮะ จะเห็นว่าทำได้ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าคะแนนออกมาโอเคฮะ มาดูการทดสอบ Cinebench หรือว่า Cinema 4D บ้างนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันของปี 2024 เนาะ Multi Core ทำได้ที่ 682 คะแนน แล้วก็ Single Core ที่ 108 คะแนน คุณสามารถตรงนี้ไปเทียบกับโน้ตบุ๊กตัวอื่นๆที่ผมเคยรีวิวไว้ก่อนหน้าได้เช่นกันฮะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องอุณหภูมิบ้างนะครับ ด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊ก Thin and Light เนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ Thermal Throttle ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาให้ดึงยาวๆ เหมือนพวกโน้ตบุ๊ก gaming แล้วก็พัดลมเนี่ยมันก็ต้องเงียบในระดับหนึ่งนะครับ คุณลองคิดภาพถ้าเป็น Thin and Light ไปเปิดในห้องสมุดมันฟีดขึ้นมาคนคงแบบอะไรอ่ะ มันไม่ได้ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือแบบเหมาะสมนั่นแหละฮะ แต่ก็นั่นแหละครับ อุณหภูมินะครับ เท่าที่ผมลอง stress test นะ ดึงแบบ full load ยาวๆ ประมาณ 3-5 นาทีเนี่ย จะเห็นว่าอุณหภูมิขึ้นไปสุดที่ประมาณ 92.6 องศาเซลเซียส ที่ค่าการบริโภคพลังงาน 54.95 วัตต์นะครับ เสร็จแล้วสักพักนึงเนี่ยมันจะมีการ throttle ตัวเองลงมานะครับ เหลือประมาณ 80 กลางๆ กับค่ากินพลังงานที่ 27-28 วัตต์นั่นเองฮะ ต่อมาเป็นในส่วนของ storage เขานะครับ storage ภายในเครื่องเนี่ยก็ให้เป็น M.2 มานะครับ NVMe ขนาดประมาณ 500 กิกบวกลบ โดยที่ format เหลือ 475 นะครับ ความเร็วประมาณ 4,800 ในส่วนค่า read แล้วก็ค่า write ที่ 3,500 sequential เนาะ random ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น M.2 นะคุณสามารถแกะมาอัปเกรดอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะประมาณนี้ถือว่าพอเหมาะนะสำหรับเครื่องที่มันเป็นไซส์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่อง connectivity อื่นๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีพอร์ต LAN มานะ ถ้าคุณจะเสียบสาย LAN ก็ต้องไปหาอะแดปเตอร์ USB เข้ามา แต่ถ้าคุณใช้ Wi-Fi เนี่ยตัวนี้เป็น Wi-Fi 7 แล้วนะครับ เป็นชิปของทาง MediaTek MT7925 โดยรวมสำหรับ Swift Go 14 AI ตัวนี้นะครับ ผมว่าก็น่าจะเป็นเพื่อนคู่ใจคุณได้อยู่นะ ถ้าคุณต้องการจะพกอะไรเบาๆ แล้วก็รองรับการใช้งานที่มาตรฐานของ Copilot Plus AI PC จากทาง Microsoft นะครับ ซึ่งตรงนี้จำเป็นไหมก็แล้วแต่คุณนะครับ บางคนอาจจะคิดว่า AI ไอ้พวกแบบฟีเจอร์ติดเครื่องมาไม่จำเป็นก็อาจจะต้องไปซื้อรุ่นที่ประหยัดกว่านี้อาจจะคุ้มค่ากว่าก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณต้องการอะไรที่มันแบบว่าล้ำสมัยที่สุดก็น่าต้องเป็นโน้ตบุ๊กพวกนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊ก Thin and Light ที่ราคาแบบว่าไม่ใช่กลุ่มราคาประหยัดนะ ผมจึงแนะนำไงครับว่าคุณควรจะไปลองเล่นด้วยตัวเอง เพราะอะไรเพราะว่าคือถ้าคุณนับแค่ความคุ้มค่าเนี่ยตระกูล Swift มันอาจจะไม่ได้ให้ความคุ้มค่าที่สุด แต่ว่ามันเป็นเน้นในเรื่องของ feeling ที่มันก็ต้องดีกว่าโน้ตบุ๊กราคาประหยัด ผมถึงบอกไงว่าไอ้คำว่าดีแต่ละคนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ยังไงควรจะไปลองจับด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าจับได้ที่ไหนก็ลองดูรายละเอียดใน description แล้วกันนะ